เกินไปเกินไป
เชิงหนา
ใครจะวิ่งไปเลยใครอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้ฝั่งตรงกลางต้องวิ่งไปเลยนะ
กูอยู่โอ้กูอยู่บน
กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้ชั้นบนกูวิ่งไป
หนูอยู่บันไดอ่ะ
พี่เอก
เลยนะกูวิ่งไปเลยนะ
พี่เอกลงได้ป่ะพี่เอก
เอางี้นะเดี๋ยวกูอะไรนะ
พี่เอกลงพี่เอกลงไป
ได้ กูลงให้นะกูลงล่างนะ
ถ้าไม่ใช่ผีตัวเดิมที่จบจัดเลยนะเว้ยไอ้สัตว์
ข้างล่างไม่มีที่สวดข้างล่างไม่มีที่สวดตรงนี้มี นี่
อะไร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  พังแค่พังทันข้างบนพังทันแค่ข้างบนกูรอเปิดข้างล่างแล้วโดดจุกเด็กลงมา
เออหนู
โอเคมึงโดดแล้วใช่ป่ะงั้นกู
โดดแล้วโดดแล้วกูเปิดหมดเลยกูเปิดหมดเลย
เปิดกล่องงั้นกูเปิดกล่องทอง ที่สวดอยู่เหมือนเดิม
จีน
ลูกเด็กไม่มี
จีนเปิดประตูข้างบนหรือยัง
ฮะ
ตรงนี้มีอันหนึ่ง
เปิดได้แค่รอบเนี้ยหนูกลัวหนูไม่กล้าเดินไปฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคโอเคโอเคสวยละ
ฝั่งนู้นไม่ต้องไปเบนซ์ไปแล้วไงจะไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ยายอยู่นี่นะ ยายอยู่ฝั่งมันเกิดเลย
ทูบ ไอ้ตะปู
เอ้าพี่เอก มันมาเหรอ
ไม่มาไม่มาตะปูกูจะวิ่งมาเปิดกล่องทองตรงนี้ไง
จุกเด็กไม่มีพี่เอาไอ้ทูบไปดิตรงนั้นอะ
กล่องทองอยู่ไหน อ๋อหนูเปิดกล่องอุ้ย เบลอยู่ตรงกลางพี่
มันอยู่ไหน
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
กลางไหนกลางบนกลางล่าง
อยู่กูอยู่กู
กลางล่างกลางล่าง
พังประตูอยู่ข้างล่างมั้งพังอะไรอ่ะ พังตู้
พังตู้พังตู้พังตู้
พังหมดเลย
ล่ากมันไปดิกูใส่นี่อยู่ตรงนี้บอกด้วย
เฟดหากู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 นะกูวิ่งข้ามฝั่งนะ
ไล่ปะ
กำลังวิ่ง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  อยู่นี่อันติหาใครไม่รู้
อยู่กู
รู้เรื่อง
เออสวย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 
มาดิหนุ่มมาดิ
กูโดนตี
ลิฟต์อยู่
ไม่ไล่นะไม่ไล่
ไปทีนึง
ตรงไหน
ไม่ไล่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  ลงไปทางนี้ลงไปทางนี้ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
ลิฟต์ อยู่ข้างล่าง
ทางนี้กูไม่เห็นมานะตรงเนี้ยกูไม่เห็นมี
เฟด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 อยู่ไหนไม่รู้ มันจะรอหลอยตีฟรีเหรอ
ใช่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  ไอ้เบนซ์เปิดเลยเบนซ์เปิดได้อยู่กับจีนแล้วอย่างนี้
จีนจีน
จินล่าไปฝั่งเกิดนะ จินต้องไปพี่เอกต้องไปซับปะ
เกิดตรงไหนอ่ะ
ที่เราเกิดอะอยู่ทางไหนล่ะ
ฝั่งที่มีประตูเยอะๆกับ
แย่ละ
หนู
ขึ้นข้างบน
ใครเจ็บ
แย่แหละ
แย่แล้วอะไรวะเฮ้ยมันรู้แล้วเนี่ยมัน
หนูแย่แหละ
วิ่งข้ามไปเลยวิ่งข้ามโดดจุกเด็กลง
รู้แล้วไงเนี่ยรอบเนี้ย
กระโดดลงมาเลยกระโดดลงมาเลย
มาก็ได้จีน
กระโดดลงมาแล้วไง
สวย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 
เออแย่อะไรล่ะ
มันเดินลงไปนะเดินไปทางนี้ลงไปทางนั้นลงไปทางสุดทางที่สวดทางที่สวดจินวิ่งกลับไปฝั่งนู้นเลยจินโดนตีไปยัง
โดนไปทีนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนไปทีนึงโอเคอยู่
มันตามใครวะ
เบนซ์มา
ไล่กูไล่กู
บันไดสวดได้บันไดสวดได้บันไดสวดได้ก๊อก
จินมันมา
อุ้ยเอา
วิ่งไปวิ่งไป
พี่เอกไปรอตันดิ
ของไปไหนหมดวะกล่องทองอะทำไมกว่ากล่องทองไม่มีวะ
กูสวดอยู่นี่กูสวดอยู่นี่
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่นี่ไล่กูอยู่นี่ เฟดไปเฟดไปเฟดไป
เปลี่ยนไปกลางเหรอ
เฟดไปกลางล่างเฟดไปกลางล่าง
โอ้ ไม่เอาหนูอ่ะ
จินวิ่งจินมันเฟดมันเห็นอย่าเดินเข้าไปแบบนั้นสิ
อุ้ย
ใช่หรอ
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
มันเวลามันเฟดมันเห็นเราหมดเลย ไอ้เบนซ์มึงสวดได้ทั้งบนอ่ะเบนซ์เดี๋ยวกูสวดบันไดให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูอยู่ข้างล่างแล้ว
มันอยู่ไหนวะก๊อฟ
อยู่ข้างบนมันไม่เอาอ่ะมาตีทีนึงมันก็ไปอ่ะไอ้เหี้ยมันเฟดมาตีกูอยู่ตรงอันนั้นไอ้ตรงบันได
มันอยู่ไหนก๊อฟ ที่ปักทูไม่เสร็จ
อุ้ย
ปักตะปูไปปักตะปู วิ่งไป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 
กูสวดบันไดกูสวดบันได
วิ่งมาวิ่งมา
เทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขังคังตลปตังทิสวาสพยคาปลายัน
วิ่งมา
หลุดแล้วบอก
กลับไปกลับไปตรงนู้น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 
เวสวาพุทธังเวสว
เฟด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 ไปตรงไอ้คนปั่นอ่ะ
กลับไปตรงนู้น
มาจากล่างบนข้างล่างข้างบน
ไล่กูไล่กูไล่กู
เอ้ากูโอ้กูจะโอ้โหไอ้เหี้ย
ยะมภาธนาปกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอาร
กูสวดตรงนี้กูสวดนี้กูสวดนี้อยู่
กินต้องถือของไว้ไหม
วะกาทายโยปิยะ
ไล่มาไล่มาไล่มานี่ไล่
หนูถือ
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่
มาไล่มา
หนูถืออยู่หนูถืออันนี้อยู่
กับกู อยู่กับกูอยู่กับกู
ข้างล่างปักตะปูได้พี่เอก
ห่วยเอ้ยเหี้ย
ไล่ปะ
ไม่ไล่กลับไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไม่ไล่ไม่ไล่อยู่นี่อยู่นี่
ต้องคอยป่วนแม่งเลยว่ะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไปเปิดอันนั้นแน่
ไล่กูไล่กูไล่กูมานี่ไล่กูมานี่
ทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
บอกหน่อยนะถ้ามันแบบไม่เอาเลยอ่ะสักนิดนึงอ่ะ
ตังทิสวาสพยคาปลายันติสกสะวุจระพุทธังเวสวรรณสัง
อยู่อยู่
อารวะกัสสะทุสาวุธังยามาทัสสนายานาวุธังเมทิสวาสพยคาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
อยู่กับกูอยู่กับกู ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
พี่เอกไปพี่เอกไปดิพี่เอกไปดิ
ติ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เอ้า เอก
อุ้ยเหี้ยก๊อฟตัวแตก
ไม่กูออกไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
จินระวังนะจินระวังนะ
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
มาตรงนี้
โอเค
ไปแล้วกลางล่างกลางล่างกลางล่างระวังกลางล่าง
พี่เอกมียาอยู่ฝั่งเกิดฝั่งเกิดจินระวังจินระวังจินระวัง
กลางล่างไปแล้วกลางล่างไปแล้ว
จินไปทางนู้นระวัง
นี่อยู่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 นี่ก๊อฟสวดก๊อฟสวดบันได
มันเห็นนะ อยู่เห็นกูเจอกูเจอกู
กูสวดกูสวด
ไปเฟดไปกลางเฟดไปเฟดไปไม่ได้เฟดไปได้ระวังนะ
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
ก๊อฟระวังก๊อฟ อยู่กับก๊อฟแล้วบอก
ไปปะไอ้ก็ไปปะ
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
ไอ้เบนซ์สวดเบนซ์สวดนู้น
โซกับจินอยู่ล่าง
มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนหัวเราเลยนะมาแล้วอันตีอันตี
อันตีอันตีอันตีจินเวลาโดนไล่จินวิ่งกลับไปฝั่งเลยอย่าวิ่งไปฝั่งนั้นนะจิน
เฮ้ยตาม กินกิน
อ้าวหนูวิ่งมาฝั่งนี้แล้วอ่ะ
จินไปไหนอะ
ไอจีมันมุดท่อ
จินเวลาจินโดนไล่จินวิ่งกลับไปฝั่งนู้นเลย
มันจะเอา
แย่แล้วไอ้เหี้ย
อ่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
กินข้ามฝั่งมันกินจะร้องทำไมก็บอกให้ข้ามฝั่งมันจุดเกิด
แย่แล้ว จินเวลาจินโดนไล่จินต้องไปฝั่งนู้นเท่านั้น
โอ้ยเหี้ย้
ก็หนูไม่รู
ตรงเราเกิดตรงไหนจะไม่รู้ได้ไงเจอจินแล้วน่ะ
ก็บอกตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วว่าเวลาโดนไล่
จินแตกแล้ว วิ่งมา
จินตายเหรอ
วิ่งมาวิ่งเข้าไป
จิน
สตันพี่เอกสตัน
สื่อสารหน่อย
ก็หนูไม่รู้
นั่นแหละวิ่งไปไหนไปสวดไปสวดเลยไล่จินแล้วไล่จินแล้วไปสวดเลย
กูสวดกูสวดกูสวด
อย่าเข้าไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไป ป่วยไล่จีนละ
ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้วยาอยู่ไหนเนี่ย
ปิดตู้เลยปิดประตูปิดอะไรไปเลยอย่าจินวิ่งปิดประตูด้วยจินวิ่งไปเฉยจินก็แตกดิ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
แล้วทำไมถึงไม่ฟังอ่ะ
เฮ้ย
ก็หนู
บอกตั้งแต่
ใจเย็น
หลงทาง
ตอนเริ่มเกมแล้วว่าเวลา
ใจเย็น
อ่ะ
โดนไล่ให้กลับไปจุดเกิด
ข้างบนข้างบนข้างบนปั่นเสร็จยังข้างบน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สวดได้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 เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
ไอ้ตรงกลางล่าง ได้เหรอ
กูชุบได้กูชุบได้กูไอ้นี่ไปแล้วนะกูรับโทรศัพท์ให้แล้วอยู่ไหน
ไล่กูไล่กู
อยู่ข้างล่างอยู่ล่างกูปั่นบนกูปั่นบนกูปั่นบน พี่เอกไปชุบพี่เอกไปชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ กูเทรดไม่รู้จะเทรดยังไงแล้วเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
แปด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 บอดบอดบอดอยู่นี่อยู่นี่
อย่าจินอยู่ฝั่งนี้เลยจินไม่ต้องเข้าไปฝั่งนู้นแล้วจินอยู่ฝั่งนี้พอเปิดกล่องแดงเปิดอะไรฝั่งนี้พอ
เฟดเฟดไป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 
ไปหาพี่เอกแน่
มาดิอยู่กับกูอยู่กับกู เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงปิงเกินเพื่อน
เบนซ์ไอ้นี่อยู่นี่ไอ้ก๊อฟมึงนี่ได้ก๊อฟ
มานะมานะ
อะไรพี่
มึงสวดได้มึงสวดได้มึงสวดได้
กูสวดก็กูสวดอยู่ไง
เออมึงสวดได้มึงสวดได้
กลับไปแล้ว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 อยู่นี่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 
กิน โอ้ยเอ้ย
ปวดหัวชิบหายแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้
บอลโล่กูขึ้นแล้วกูติดบอลโล่ไปแล้วนะ
ยาอยู่ไหนอะ
มันไล่จิน
ไม่เคยเห็น
จะกลับมาทางนี้กลับมาทางนี้จินวิ่งกลับมาทางนี้วิ่งกลับมาทางนี้
ไอยาอยู่ไหนนะยา
โอ้ยไอ้เหี้ยแตกเลย
มาไล่จินนะมาไล่จินนะจินวิ่งขึ้นไปโดดข้างบน
อยู่ไหนเบนซ์ยาอยู่ไหน
วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วโดดลงมาแค่นั้นเองแค่นั้นเองเลยเว้ย
เบนซ์ยาอยู่ไหน
ไม่รู้
ยาอยู่ฝั่งมันเกิดข้างบน
ปิศาจยวะกาลวะคาทายโยปิยะกักทรปัตตังเยสวาสัพพยกาปลายิสัพพะ
กูเจอแล้ว
เราออกให้ได้สาม
ไอ้ก๊อฟบันไดเท่าไหร่ก๊อฟ
ตรงบันไดกู99แล้ว
แล้วข้างบนมึงเท่าไหร่ที่มึงสวดอยู่อะ
ยั่วกูจะยั่วกูไอ้เหี้ยเอ้ยไม่บอกเลย
มึงถามจินดิจินเป็นคนจุก
จินต้องบอกด้วย
เหี้ยกูโดนผี
อติมาหากู
จินต้องพูดไม่ใช่จินไม่พูดเลยคนอื่นเขาเล่นยากนี่เขา
อติมาหากู
save ให้จินสุดๆแล้วนะเนี่ย
อาทิไอ้เบนซ์ ไอ้เบนซ์มึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ล่ากมาฝั่งเกิดล่ากมาฝั่งเกิด
ข้างล่างเหรอ จินมาปั่นหน่อยมาปั่นให้หน่อย
อาธนาประกาศจักสัพเพทวาปิศาจยวะกาลวะ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วก๊อฟกลับแล้วอยู่กลางล่างอยู่กลางล่างกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไอ้ออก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 
มาแล้วจินออกจินออกจากนี้
มันอยู่ตรงนี้
อื
กลางล่าง
เฮ้ย
ม
จินเข้าไปฝั่ง
ไอ้ก๊อฟข้างบน
ตามจินไอ้จินไอ้จินวิ่งไปทำไม
นู้นเลยจินเข้าไปฝั่งนู้น
เอา
กระโดดลงข้างล่างเลยนะถ้าเข้าได้ตรงนี้แล้วอะ
ก๊อฟมาก๊อฟมาก๊อฟ
เฮ้ยโบโลติดแม่งเอ้ย กูไม่เข้าใจเลยวะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่กับกูอยู่กูอยู่กู อยู่กูอยู่กูตรงนี้อยู่กูตรงนี้อยู่กูตรงนี้ เฟดนะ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 
ไอ้ก๊อฟกลางบนเท่าไหร่
ประมาณ50มั้ง
มึงต้องสวดกลางบนให้ได้กลางล่างจะเสร็จแล้ว
ไม่รู้เขาอยู่ไหนไม่รู้เขาอยู่ไหน
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วมันอยู่กับกู
ไปหายาก่อนไปหายาก่อน
มันไล่กูอยู่ตรงนี้นะ
อยู่ใต้ตีนฝั่งนี้อยู่ใต้ตีนฝั่งนี้
ไปไหนเราไม่รู้ไปไหนเราไม่รู้
จินระวังนะ
เขาเฟดป่ะ
ได้ยา
ไปไหนเราไม่รู้หน้ากำลังจะเฟดได้อีกในอีกไม่ช้า
อยู่กับกูตรงนี้ไปไหนแล้วไม่รู้อยู่แถวนี้เมื่อกี้อยู่แถวนี้เมื่อกี้อยู่แถวกลางบน
ไปอยู่กลับมากลับมากลับมาตรงนี้กลับมากลับมา
มาไล่จินแน่ กูก็จะตาย
จินเวลาโดนไล่จินต้องวิ่งกลับมาฝั่งนี้เท่านั้นห้ามไปเล่นฝั่งนู้น
อยู่กับกูมาอยู่กับกูตรงนี้อยู่กับกูตรงนี้
เป็นมึงคอยสวดดิมึงปล่อยจินเลยเครื่องข้างล่างเป็นไงเครื่องข้างล่างอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึง จินมัน เอามันไล่จินยาวป่ะน่ะจินพูดหน่อยดิ
โอ้ย
ไม่ไม่
จินพูดดิ
เออ stamina หม่ด
ไม่ไม
ก๊อฟตาย
อ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปอยู่กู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 
เอ้า
เอ้าแล้วกูโดนบล็อกได้ไงอ่ะ
99แล้ว
อยู่กับกูนะอยู่กับกูตรงนี้นะอยู่กับกูนะ
จินไปชุบฝั่งนี้จินไปชุบฝั่งนู้น ไปชุบฝั่งนู้นอย่าชุบฝั่งนี้ไปชุบฝั่งข้างหลัง
ไม่รู้ไปไหนแล้วนะไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันตามคนอันนั้นแน่
มาไล่จินเหรอ
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พี่เอกสวดกลางบนได้ปะ
แต่ถ้าเอากูขึ้นได้รอบเนี้ย
ไม่ได้กูอยู่ฝั่งเกิดกูอยู่ฝั่งเกิด
สวย
เอ้ยมันมา
มาตามจินมาตามจินมาตามจินจินจินไปประตู
โอเคกูไป
กินข้าม
ให้หมดเลย
สวดกลางบนแล้ว
มาข้ามมาฝั่งเนี้ย
กูสวดกลางบนนะกูสวดได้ปะกลางบนอ่ะ
สวดเลยสวดเลยอยู่นี่มันอยู่นี่สวดได้สวดได้สวดได้
ข้างล่าง99อย่างไรเบนซ์
99แล้ว 99แล้ว
พี่หนูจะตายแล้วอ่ะ
ไปซับเลยมึงไปซับเลย
ไปวิ่ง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 ไป
พี่เอกบังพี่เอกต้องบัง
วิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มันเอาจินมันเอาจินมันเอาจินเฟดเฟดเฟดเบนซ์มันอยู่ไหนเบนซ์อยู่ข้างล่างข้างบน
ไอเบนซ์ไอเบนซ์เสร็จยัง
กูนี่80 แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์เบนซ์แบบกูแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ย
80 80
ติดเลยนะงั้นกูติดเลยนะ
ไอจีนกำลังวิ่งไปจีนกำลังวิ่งไปตรงนั้นอ่ะ
กู ติดเลยนะเว้ยกูบอกก่อนนะกูติดแล้วนะ
จินเล่นฝั่งนู้นได้ปะจะเสร็จแล้ว
หนูตายแล้ว
ไม่ได้ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เสร็จไม่ทันนะเนี่ยถ้ามันมาตายตรงไหนตายไกลกูปะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยใกล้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 มึง
แต่บันไดอ่ะ
โคตร
เบนซ์มึงออกมาเลย
ใกล้โคตรใกล้
โอ้โหเอ้ยทำไมไม่เล่นฝั่งนู้นวะ แล้วพี่เอกติดเครื่องไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เอา
ติดเลยแม่งมันช่างมันช่างมัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
กูไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเฮีย
อยู่กับกู
มึงสกัดมาไว้ดิกูปั่นอยู่
กี่เปอร์เซ็นต์ก๊อฟ
แฟด
เสร็จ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 พี่เอก
แฟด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 
เสร็จเหรอกูเปิดล่างกูเปิดล่าง
ไปเปิดพี่เอกไปเปิด
อยู่กับกูตรงนี้
เปิดยัง
ทิ้งไปแล้ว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 เสร็จปะ
กำลังเปิดเปิดแล้ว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 
เปิดออกให้ได้นะมึงออกให้ได้แค่นั้นพอชนะแล้ว
กูข้ามฝั่งมาจุกเด็กอ่ะกูข้ามฝั่งมาจุกเด็กเลย
อยู่กับกูอยู่กับกู อยู่กับกูกูลากได้กูลากได้กูลากได้
กูพันมาสายสิญจน์จุกเด็ก
กูมีไอ้คาเปล่าคาได้นะนี่แบบคำสาม
มันติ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 อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ประคำสามนะพี่ข้างหลังอะ
เอาปะล่ะ พันสายไอ้ก๊อฟลากมาเล่นจุกเด็กได้ปะกูวางสายสิญจน์ไม่เต็มเลย
แต่จริงๆเอาชัวร์ออกชนะ
ออกก็ได้ออกก็ได้ออกก็ได้
อุ้ยไอ้เหี้ย
รอประตูเกิดครบก่อนไอ้ก๊อฟอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ก๊อฟอยู่ข้างบนเรา
กูกำลังจะโดดรูข้างล่างอ่ะ
อ่ะโดดลงมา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 
อ่ะพี่มีประคำปะเอาประคำไปดีกว่าผมมา
มัน
ไม่มีไม่มี
ข้างบนดีกว่า
ติไปแล้วมันติไปแล้ว มันอยู่ไหนวะ
ไอ้ก๊อฟมึงออกได้ออกเลยนะถ้ามึงจะออกมึงออกได้มึงออกเลย
อยู่นี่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 
ตันตัน
ไอ้ก๊อฟมึงออกได้มึงต้องออกนะมาไล่มึงก๊อฟมาไล่มึงมึงวน
ประตูอยู่นู่นนะดิมึงเอามันนี้มามันนี้
เออมึงวนมาจุกเด็กมึงวนมาจุกเด็กเดี๋ยวกูขึ้นไปรับมันให้มึงวนมาจุกเด็กเลย วนมาจุกเด็กแล้วโดดลงมาไอ้มันอยู่นี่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 มึงออกทางนู้นได้มึงออกทางนู้นได้
อยู่นี่อยู่นี่ไก่ก๊อฟอยู่นี่ไก่ก๊อฟอยู่นี่ไก่ก๊อฟ
ไอ้เหี้ย
มันดัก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 
ออกไปโอเค
ตัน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 อยู่นี่อยู่นี่ตันตันตัน
กูออกได้กูออกได้กูออกได้
เอาได้สวย
ออกเลยออกเลยมึงออกเลย
ไอ้เบนซ์อยู่ไหนวะมึงอะ
ใจเย็นใจเย็นพี่เอกไปออกอยู่ประตูพี่เอกวิ่งไปวิ่งไปประตูวิ่งไปประตูเลือดกูเต็มเลือดกูเต็ม
ได้ได้ ได้ได้ ได้รู้เรื่อง
ไปเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เปิดประตู99ไว้ก่อนนะ
แต่ไม่น่ากูหมดนะ
มันเฟดไปพี่เอกมันเฟดไปมันเฟดไป
มาหากูว่ะมาหากูว่ะ
มันอยู่ล่างก๊อฟว่ามึงได้ป่ะมึงออกได้ป่ะ
กูไม่ทันว่ะ กูไม่ทันกูไม่ทันแต่ไม่น่ากูหมด
ไม่ทันเหรอ ตัวเอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลยกูขึ้นไปเอาประตูบนเอง
กูออกได้นะเบน
เออเออเออ กูออกได้อยู่แล้วกูมี
จินแน่นต้องใจเย็นๆเว้ยพี่สั่งจินบอกจินจินแค่ต้องพูดบ้างไม่ใช่จินไม่พูดอะไรเลยตายดิเพื่อนเล่นก็ตายดิ
ทนทานอ่ะ สวย
จินเกิดฝั่งไหนโดนไล่จินวิ่งกลับไปฝั่งนั้นมันไม่ยากเลย
หนูจำไม่ค่อยได้อ่ะ
จำไม่ได้อะไรจินเกิดฝั่งไหนมันมีแค่สองฝั่งเอง
มันมีอยู่สองฝั่งไม่แล้วบอกตั้งแต่ต้นเกมแล้ว ไม่เมื่อกี้มีแค่เกมนี้แหละที่ตึงอ่ะเกมอื่นไม่ตึงละไม่เป็นไรละ
จะเย็นๆไม่ใช่กินแบบพอ ไอ้ <laughs> ที่เป็นกูก็ต้องไปโวยวายมันพูดไม่ออกแล้วนายตัด ค่อยๆเล่นค่อยๆพอโดน
ไม่
ก็หนูจำทางไม่ได้อ่ะ
ตีวิ่งข้าม
ไม่คือ เกิดตรงนี้ไม่ค่อยดีนะ มันจะเกิดล่างก็ไม่ล่างจะเกิดบนก็ไม่บนครับ ไม่ได้วิ่งมา พังเปิดข้างบนแล้วได้ยินปะ มาดิวะ ไม่มีหรอก ทัว สารทัวอะไรนะสารสัมพงสารสัมพันธ์อะไรไม่มีหรอก เขาเปิดหมดแล้วอะฝั่งเนี้ยไม่ต้องไปพังแล้ว ขึ้นแล้วเหรอ ตามไม่โดน แม่งขึ้นที่สวดโคตรไว ผมขอดูอีกทีก่อนว่าใครอยู่ไหนบ้าง โอเคเขาสวดนะ ตรงนี้น่าจะ99แล้วหรือเปล่า มาดิ เขาชุบตรงไหนวะ ผมเล่นให้ไม่ตายก็พอแล้วครับโจทย์ของผมคือผมต้องเล่นให้ไม่ตายอ่ะแค่นั้นเอง ก็มาดิ ก็มาดิ มึงก็มาดิ ไอ้แว่นมึงเอาเลย ให้ชุบไม่ได้นะครับ เขาน่าจะไปโดดแน่ๆแหละ โอเคผมไม่ตายคือสวยนะครับ โอเค
รอดสอง
กูไม่ตายแค่นั้นแหละง่ายๆเลยฆ่ามันให้ได้จบ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
อย่างนี้คือมันนับรอดแค่สองป่ะหรือไงวะไอคนวิญญาณมันรอดมันนับรอดป่ะ
ใช่ก็
มันรอดสองอีกคน
ต้องถามเขาว่า
รอดสองคน
นึงยังไม่ได้ชุบอีกคนนึงยังไม่ได้ชุบ
โอเค
สวยแล้วสวยแล้ว